วันนี้เรามีนิทานดีๆมานำเสนออีกแล้วนะ ขอเชิญรับฟังกันได้เลย
นิทานเรื่อง ยูนิคอร์นกับเม่น กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีดินแดนอันไกลโพ้นที่เต็มไปด้วยเวทมนต์ สัตว์วิเศษมากมายอาศัยอยู่ในป่าลึก หนึ่งในนั้นคือยูนิคอร์นผู้สง่างามด้วยขนสีขาวบริสุทธิ์ เขาสวยงามราวกับเทพเจ้าป่า วันหนึ่ง ยูนิคอร์นกำลังเดินเล่นในป่า ทันใดนั้น เสียงร้องโหยหวนดังขึ้น เขามองไปรอบๆ และพบเม่นตัวน้อยที่เต็มไปด้วยหนามแหลมคม กำลังถูกงูพิษไล่ล่า ยูนิคอร์นไม่รอช้า เขาใช้เขาแหลมคมของเขาแทงงูพิษจนตาย เม่นน้อยรู้สึกขอบคุณยูนิคอร์นเป็นอย่างมาก ขอบคุณมากครับที่ช่วยชีวิตผมไว้ เม่นน้อยพูด ไม่เป็นไร ยูนิคอร์นตอบ ทุกคนควรช่วยเหลือกัน ยูนิคอร์นและเม่นน้อยกลายเป็นเพื่อนกัน พวกเขาอยู่ด้วยกันในป่าทุกวัน ยูนิคอร์นสอนเม่นน้อยเกี่ยวกับเวทมนต์ และเม่นน้อยสอนยูนิคอร์นเกี่ยวกับธรรมชาติของป่า วันหนึ่ง ยูนิคอร์นป่วยหนัก เขาไออย่างรุนแรงและขนของเขาเริ่มร่วง เม่นน้อยรู้ดีว่าเพื่อนของเขาต้องการความช่วยเหลือ เขาจึงออกเดินทางไปหาหมอผี หมอผีบอกเม่นน้อยว่า ยูนิคอร์นต้องการน้ำจากน้ำพุวิเศษที่อยู่ใจกลางทะเลทราย เม่นน้อยไม่ลังเล เขาออกเดินทางไปยังทะเลทรายทันที การเดินทางไปยังทะเลทรายนั้นยากลำบาก เม่นน้อยต้องเผชิญกับพายุทราย สัตว์ร้าย และความร้อนที่ระอุ แต่ด้วยความมุ่งมั่นที่จะช่วยเพื่อน เขาอดทนและผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้ ในที่สุด เม่นน้อยก็มาถึงน้ำพุวิเศษ เขารีบตักน้ำใส่ขวดและรีบเดินทางกลับไปหาเพื่อน เมื่อเม่นน้อยกลับมาถึง เขาป้อนน้ำวิเศษให้ยูนิคอร์นดื่ม ยูนิคอร์นรู้สึกดีขึ้นอย่างรวดเร็วขนของเขากลับมาขาวบริสุทธิ์อีกครั้ง และเขาก็หายป่วย ยูนิคอร์นรู้สึกซาบซึ้งใจในความช่วยเหลือของเม่นน้อย ขอบคุณมากเพื่อนรัก ยูนิคอร์นพูด คุณช่วยชีวิตผมไว้ ไม่เป็นไร เม่นน้อยตอบ เพื่อนแท้จะช่วยเหลือกันเสมอ ยูนิคอร์นและเม่นน้อยยังคงเป็นเพื่อนสนิทกัน พวกเขาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในป่า ด้วยมิตรภาพที่แท้จริงและความรักที่พวกเขามีให้กัน ข้อคิดจากนิทานเรื่อง ยูนิคอร์นกับเม่น การช่วยเหลือผู้อื่นนั้น ไม่จำเป็นต้องดูว่าใครใหญ่หรือใครเล็ก ทุกคนสามารถช่วยเหลือกันได้ มิตรภาพที่ดีนั้น เกิดขึ้นได้จากความแตกต่าง ความกล้าหาญความมุ่งมั่นและความเสียสละล้วนเป็นคุณสมบัติสำคัญที่จะนำไปสู่ความสำเร็จ ความรักเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ สามารถเอาชนะอุปสรรคต่างๆได้
เพื่อนๆอย่าลืมนำข้อคิดดีๆจากนิทานนำไปปรับใช้ในชีวิตกันด้วยนะ ฝันดีนะทุกคน บ๊ายบาย